สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ford Gate Channel Ford พระประแดงอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ เกดจะมารีวิวนะคะ เรียกได้ว่ารถที่หายากอีกรุ่นหนึ่งนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น Next-Gen Ranger ตอนเดียวนะคะ 4x4 นะคะเจ้าคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรทำงานร่วมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดราคาขายนะคะของเจ้าคันนี้นะคะอยู่ที่ 697,000 บาท รุ่นนี้มีให้เลือกถึง 3 สีเลยนะคะ สีที่เก๋มารีวิววันนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ส่วนสีที่เหลือนะคะ สีดำแล้วก็สีขาวนะคะ คันนี้นะคะตกแต่งเป็นชุดแต่งใหม่นะคะของเจ้า Next Gen เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคันนี้ตกแต่ง เป็นชุดแต่งอะไรนะคะ ก่อนจะไปชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เก๋ด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปดูทางด้านหน้านะคะว่าเจ้า Next-Gen Ranger ตอนเดียว 4x4 คันนี้นะคะ แต่งอะไรบ้างนะคะ มาดูตัวกระจังเลยนะคะ กระจังหน้าคันนี้นะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นทรง Raptor นะคะ ฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ FORD ทำเป็นตัวนูนะคะ หรือ TD นะคะทำเป็นสีดำนะคะ เพื่อให้ ดูแข็งแกร่งบึกบึนนะคะ ไฟนะคะ ไฟหน้าของเจ้า 4x4 นะคะเดิมนะคะจะเป็น multi-reflector นะคะคันนี้นะคะเปลี่ยนนะคะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วนะคะทำเป็นสี Blue Eye นะคะหรือสีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ request ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัววงแหวนนะคะคันนี้ก็เป็นทรงเหลี่ยมนะคะ ก็เลือกได้อีกเช่นกันนะคะ ว่าจะเป็นทรงกลมทรงเหลี่ยมนะคะ พร้อมด้วยไฟ daytime นะคะ เป็นทั้งไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินให้ไปในตัวด้วยนะคะ แล้วก็ถัดลงมาเลยนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะคันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มนะคะ แล้วก็เป็นชุดไฮไลท์เลยนะคะสำหรับรุ่น Next Gen นะคะ เป็นชุดแต่งชุดใหม่นะคะ เราเรียกว่าชุด Y นะคะ ก็เป็นกันชนหน้านะคะ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วส่วนของแท้งด้านล่างนะคะ ก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะแล้วส่วนของตะขอนะคะ เอาไว้ลากจูงนะคะ ก็มีให้ 1 จุดนะคะ ด้านข้างนะคะก็เป็นคิ้วล้อนะคะ 6 นิ้วนะคะ ที่มาพร้อมกับชุด Y นะคะ ไปดูในส่วนของแม็กและยางค่ะ แม็กและยางนะคะ เดิม 4x4 นะคะ เป็นกระทะ 16 นิ้วนะคะ คันนี้นะคะได้เปลี่ยนนะเป็นแม็กนะคะ ลายของ คอสมิกนะคะ แล้วก็ส่วนของไซส์ยางนะคะ ให้อยู่ที่ 26560 R16 นะคะ ยางเป็นของ Monster นะคะ AT3 นะคะ ยางนะคะใช้งานได้ดีทั้งทางเรียบแล้วก็ทางฝุ่นเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะที่ตัวกระจกด้วยนะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะยังสามารถนะคะปรับไฟฟ้า ด้วยนะคะ ในตัวของกระจกนะคะ กันสาดนะคะติดตั้งให้นะคะ แล้วก็ฟิล์มติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เปอร์เซ็นต์ฟิล์มนะคะ 40 60 80 request กันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือกันรอยนะคะ ก็ติดตั้งให้นะคะ ด้าน กระบะนะคะ ก็ติดตั้งนะคะเป็นโรบาร์เหล็กนะคะของ Outlander นะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ อยู่ที่หัวเก๋งด้วยนะคะ มาดูท้ายรถนะคะในตัวของไฟนะคะ เจ้า Next-Gen Ranger นะคะ ตอนเดียว4x4 นะคะ เดิมนะคะจะเป็นไฟมัลติรีเฟลคเตอร์นะคะ คันนี้นะคะเปลี่ยนนะคะเป็นไฟแบบ LED นะคะ แล้วก็ ตัวไฟนะคะเป็นตัว C นะคะ แล้วก็รมดำนะคะ เพิ่มความหรูหราสปอร์ตนะคะ ให้กับตัวรถเลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นสายลุยนะคะ แต่เราก็สปอร์ตได้ด้วยนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์นะคะของ 4x4 นะคะ อยู่ที่กระบะท้ายนะคะ แล้วก็ในตัวของ Ranger คันนี้นะคะ ติดตั้งนะคะเป็นอะคริลิกนะคะ สีดำนะคะ เพิ่มความโดดเด่นนะคะ ให้กับ ตัวฝากระบะท้ายนะคะ แล้วก็กันชนท้ายนะคะ เดิมนะคะไม่มีนะคะคันนี้นะคะ ติดตั้งเป็นกันชนเหล็กนะคะ พร้อมด้วยห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันค่ะว่าคันนี้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมค่ะ ภายในนะคะเดิมนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะคันนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีแดงนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะ request ได้ในการตัดเย็บได้ด้วยนะคะ จะเป็นสีแดงสีดำสีเหลืองสีส้มได้เลยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลนะคะ ก็เป็นดำด้านนะคะ หน้าจอกลางนะคะ ก็เป็นแบบสัมผัสนะคะ 10.1 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay แล้วก็ Auto Android นะคะ เชื่อมต่อนะคะ Bluetooth นะคะ Sync 4A ด้วยนะคะ ช่องชาร์จไฟนะคะ เป็น Type C 1 จุด แล้วก็เป็นสาย USB 1 จุดนะคะ แล้วก็ในตัวของ 4x4 นะคะ ตัวนี้นะคะ จะมีดิฟล็อกหลังนะคะ เป็นไฟฟ้าด้วยนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดนะคะ แล้วก็ในปุ่มของตัว 4x4 นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ โดยการใช้การบิดนะคะ เลือกฟังก์ชันนะคะของลูกค้านะคะ ตามการใช้งานได้เลยนะคะ 2H 4H 4 Low ใช้งานได้เลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ก็เป็นแบบดิจิตอลนะคะ 8 นิ้วนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ รองรับเมนูภาษาไทยด้วยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แบบ e-pass นะคะ กุญแจนะคะก็เป็นรีโมท1ดอกนะคะ แล้วก็เป็นกุญแจสำรอง1ดอกนะคะ แล้วก็ ในตัวของตอนเดียวนะคะฟอร์ดนะคะยังให้นะคะ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของโทรฉุกเฉินนะคะ ในรุ่นนี้ก็มีให้นะคะ แล้วระบบป้องกันล้อล็อก ABS ก็มีให้นะคะ ระบบกระจายแรงเบรก EBD ก็มีให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Next Gen นะคะ เก๋บอกแล้วนะคะว่าทุกรุ่นเลยนะคะ การรับประกันคุณภาพนะคะอยู่ที่ 5 ปีนะคะ หรือ 150,000 กิโลนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เก๋พาชมรอบคันไปแล้วนะคะสำหรับเจ้า Next-Gen Ranger ตอนเดียว 4x4 คันนี้นะคะ เรียกได้ว่าไม่ว่าสายลุยสายเข้าไร่ หรือจะเป็นออฟโรดแคมปิ้งนะคะ รุ่นนี้นะคะ ตอนเดียว 4x4 ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083 713 1888 add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ เก๋ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ